รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
ใช่แล้วครับพี่เฮนรี่และชายนะครับกลับมาเจอกับคุณผู้ชมทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 แห่งนี้นั่นเองนะครับและเช่นเคยครับถ้าคุณผู้ชมอยากพูดคุยกับเราสองคนหรือว่าอัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการภาพยนตร์นะครับรวมไปถึงร่วมกิจกรรมสนุกๆกับทางรายการของเราเนี่ยนะครับเข้ามาได้เลยครับที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเราที่ Movie Guru TV Show ครับ
ใช่ครับ พูดไปก็เป็นเรื่องน่าตกใจนะครับ ตอนนี้เรายังเข้าสู่เดือนใหม่อีกหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้มีภาพยนตร์ใหม่ๆนะครับที่เรียงคิวกันเข้ามาฉายอย่างมากมายทีเดียวนะครับ และแน่นอนครับทางเครือโรงภาพยนตร์ SF นั้นได้มีการทำโปรโมชั่นร่วมกับ partner นะครับ รวมถึงมีกิจกรรมพิเศษพร้อมทั้งของพรีเมียม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ พลาดไม่ได้ทุกโอกาสนะครับ เพราะว่าหากท่านโชคดีนะครับ ท่านมีสิทธิ์ในการจับจองของพรีเมียมดีๆ แบบนี้ได้ โดยผ่านกิจกรรมดีๆ ของเครือโรงภาพยนตร์ SF ครับ
จริงๆเลยนะครับพี่เฮนรี่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับของที่ระลึกที่นำมาร่วมกิจกรรมเนี่ยหมดไวมากเลยทีเดียวนะครับทำให้แต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับทาง SF เนี่ยเขาอาจจะทำโปรโมชั่นที่จะแจกของไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยนะครับสามารถที่จะอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆได้นะครับในช่วง SF News ของเรานั่นเองนะครับและถ้าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยนะครับอยากจะชมภาพยนตร์แบบสะดวกสบายสุดๆเลยเนี่ยนะครับขอแนะนำนี่เลยครับ SF Plus The Producer Package นั่นเองนะครับจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยดูหนังได้อย่างมีความสุขที่โรงภาพยนตร์ First Class นะครับรวมไปถึงโรง The Best Cinema by Omas ด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับจะมีรายละเอียดมาฝากกันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับในช่วง SF News ของเราครับ
ช่วง SF News
โรงภาพยนตร์ SF เอาใจคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะชมภาพยนตร์แบบ private มีความเป็นส่วนตัวกับครอบครัวกับเพื่อนหรือคนรัก โรงภาพยนตร์ SF ชวนคุณเหมาโรงชมภาพยนตร์ในราคาสุดพิเศษเริ่มต้นเพียง 5,000 บาท ที่โรงภาพยนตร์ SF ทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นโรงพิเศษอย่าง First Class Cinema หรือโรงภาพยนตร์ปกติ SF ก็ให้คุณเหมาได้หมด ชิลกับโรงภาพยนตร์ปกติในราคาเริ่มต้น 5,000 บาท จำกัดคนเข้าชมสูงสุด 20 ท่าน และใครที่อยากชมภาพยนตร์ที่โรงพรีเมียมอย่างโรงภาพยนตร์ First Class ก็คุ้มสุดๆ ในราคาเริ่มต้นเพียง 6,000 บาท จำกัดคนเข้าชมสูงสุด 10 ท่าน ราคาเหมาโรงภาพยนตร์ First Class ดังกล่าว ยังไม่รวม Service ในการใช้บริการอาหารเครื่องดื่มและป๊อปคอร์นที่ Lounge โดยคุณสามารถเพิ่ม Service ได้นะครับในราคาพิเศษ 450 บาทต่อท่านเท่านั้น รีบสำรองโรงภาพยนตร์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 ตุลาคม 2565 สามารถสำรองโรงภาพยนตร์และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Line @SFGroupBooking ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ SF ยังมีข่าวดีสำหรับผู้ชมที่ชอบดูหนังแบบสะดวกสบายขั้นสุดในโรงภาพยนตร์ First Class มีข่าวดีนะครับสำหรับสมาชิกบัตร SF Plus สามารถซื้อแพ็กเกจ SF Plus The Producer Package ราคาพิเศษเพียง 9,900 บาท จากปกติ 13,200 บาท ในแพ็คประกอบด้วยบัตรชมภาพยนตร์โรง First Class หรือโรง The Best Cinema by OMAS จำนวน 12 ที่นั่ง สามารถชมภาพยนตร์ได้ทุกเรื่องทุกรอบ ใช้สิทธิ์ได้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF สาขา Central World เซ็นทรัลลาดพร้าว The Crystal เอกมัยรามอินทรา เซ็นทรัลพระราม 9 เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เซ็นทรัลพัทยา Terminal 21 พัทยา เซ็นทรัลภูเก็ต และ M Privé Cine Club Emporium มีอายุการใช้งานถึง 1 ปี โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะครับจำกัดจำนวน 1,000 ชุดเท่านั้น เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ทางช่องทางแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ SF Cinema หรือโรงภาพยนตร์ในเครือ SF สาขาที่ร่วมรายการ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ
คุณผู้ชมครับชายครับมาต่อกันด้วยช่วง Movie Guru Highlight ของเรานะครับ แน่นอนครับเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยทุกสุดสัปดาห์นะครับ กับการอัปเดตข่าวสารที่ใหม่ที่สุดการนำเสนอตัวอย่างที่ยังไม่เคยฉายที่ไหนมาก่อน แค่ในรายการเราเป็นรายการแรกนะครับ รวมถึงเรื่องราวของแม้แต่คลิปที่เป็นคลิปพิเศษข่าวสารที่สุดพิเศษนะครับ มาติดตามกันได้ในช่วงนี้ครับ
ไฮไลท์ของเราสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเข้มข้นแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ของเราครับ
ช่วง Movie Guru Highlight
เริ่มต้นกับข่าวจากทาง Warner Brothers นะครับที่มีการขยับการวางฉายภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง DC ถึง 2 เรื่องด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Aquaman and the Lost Kingdom ครับของผู้กำกับ James Wan ครับ ซึ่งเขาเนี่ยนะครับได้ประกาศผ่านทาง Instagram Creepy Puppet ของเขานะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเลื่อนไปฉายช่วงคริสต์มาสปี 2023 ครับทำให้เขารู้สึกดีใจนะครับที่มีการเลื่อนฉายไปเดือนธันวาคมครับเพราะว่าภาคแรกนะครับก็ได้ฉายช่วงเดือนธันวาคมเหมือนกันครับสำหรับสาเหตุของการเลื่อนฉายนะครับหนึ่งในนั้นนะครับทางผู้กำกับได้เผยภาพ artwork นะครับของภาคล่าสุดมาถึง 10 ภาพด้วยกันครับและเขียนบอกว่าเขาตั้งใจที่จะสร้างออกมาให้ยิ่งใหญ่สมจินตนาการที่วางเอาไว้ครับดังนั้นจึงต้องใช้เวลาในการทำนานหน่อยนะครับเห็นแค่ภาพนิ่งก็น่าดูแล้วนะครับแฟนๆของ Aquaman อดใจรอกันสักหน่อยนะครับส่วนภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่อีกเรื่องหนึ่งที่ขยับการฉายเช่นกันก็คือ Shazam Fury of the Gods ที่วางเอาไว้ว่าจะฉายก่อนคริสต์มาสในเดือนธันวาคมปีนี้ครับก็ขยับไปแทนที่วันฉายเดิมของ Aquaman and the Lost Kingdom นั่นก็คือกลางเดือนมีนาคมปีหน้าครับเพราะว่าถ้าฉายวันเดิมนะครับก็จะฉายหลังภาพยนตร์เรื่อง Avatar The Way of Water นะครับเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น น่าจะไม่เป็นผลดีต่อรายได้ของ Shazam นั่นเองครับ เมื่อทาง Warner Brothers ขยับภาพยนตร์ 2 เรื่องแบบนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีภาพยนตร์เรื่องอะไรขยับตามหรือเปล่า คงต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับหากมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับในการฉายเรื่องอื่นๆชายจะรีบนำมาแจ้งให้ได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ
Fear is a tool.
มาที่ความคืบหน้าของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่จากฝั่ง DC อีกเรื่องนะครับกับ The Batman ภาค 2 ครับ ที่ยังอยู่ในกระบวนการเตรียมการผลิตภาพยนตร์กันอยู่ หลายคนก็ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆนะครับว่าเรื่องนี้จะถูกพับโครงการไปนะครับหลังจากที่มีข่าวคราวของการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารหรือเปล่า แต่จากการที่ผู้กำกับแมตต์ รีฟเนี่ยนะครับออกมาให้ข่าวว่าเขานั้นยินดีนะครับที่จะทำงานร่วมกับผู้บริหารชุดใหม่ ซึ่งก็น่าจะเป็นการสานต่อภาคที่ 2 ของ The Batman และการสร้างภาพยนตร์ชุดทางโทรทัศน์ที่เป็นภาคแยกของ The Penguin นะครับที่แสดงโดย Colin Farrell ด้วยนะครับ ส่วน Robert Pattinson นะครับน่าจะกลับมารับบท The Batman เหมือนเดิมครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีข่าวนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนักแสดงสำหรับความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับก็คือตอนนี้ครับได้ Mattson Tomlin ครับผู้กำกับและผู้เขียนบทภาพยนตร์เรื่อง Mother Android นะครับมารับหน้าที่เขียนบทภาพยนตร์ร่วมกับผู้กำกับ Matt Reeves ซึ่งในภาคแรกนั้นเนี่ยนะครับเขามีส่วนในเรื่องของบทภาพยนตร์เหมือนกันครับแต่ก็ไม่ได้มีเครดิตชื่อของเขาคงจะต้องมารอดูฝีมือกันอีกครั้งนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง ไรอัน กอสลิงนักแสดงหนุ่มหล่อที่เราจะได้ไปกรี๊ดเขาเนี่ยนะครับในฐานะเคนแฟนหนุ่มของบาร์บี้ที่รับบทโดยมาร์โก โรบี้นะครับทั้งสองคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกันในภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นการรีเมคภาพยนตร์แนวโจรกรรมเรื่องดังนะครับอย่าง Ocean's Eleven ซึ่งวางตัวผู้กำกับแล้วนะครับก็คือ Jay Roach ครับผู้กำกับจากเรื่อง Bombshell จึงนับว่าเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะครับระหว่างผู้กำกับและนักแสดงนำอย่าง Margot Robbie ซึ่งทั้งคู่เนี่ยนะครับยังร่วมกันอำนวยการสร้างภาพยนตร์รีเมคเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับเนื้อหานะครับจะไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาครับเพียงแค่มีข่าวนะครับว่าจะสร้างออกมาเป็นภาพยนตร์ย้อนยุคไปในยุค 60 ครับและเรื่องราวจะเกิดขึ้นในยุโรป ซึ่งต่างจากต้นฉบับนะครับที่มีอยู่ในลาสเวกัสและถ้าการเจรจาเรื่องของนักแสดงนำต่างๆ ลงตัวเนี่ยนะครับรวมไปถึงทีมงานลงตัวเรียบร้อย กองถ่ายก็น่าจะเปิดกล้องและถ่ายทำกันประมาณช่วงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าครับ
Understand any of this?
남측과는 협의가 끝났으니
ปิดท้ายกันกับตัวอย่างใหม่เรื่อง Confidential Assignment 2 International การกลับมาของคู่หูทีมจารชนพันอึดนะครับ พร้อมกับสมาชิกคนใหม่ ใครที่เป็นแฟนหนังของฮยอนบินนะครับ คงจะไม่พลาดกันใช่ไหมครับ ปักหมุดรอชมกันได้เลยนะครับ ประมาณกลางเดือนตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์บ้านเราครับ
무기 사용 금지 5분간 해제다잉.
1분이면 충분합니다.
The pride of the FBI is at stake here.
You got it.
똑같이 멋있는데?
어머, 철령 씨, 철령 씨! 아, 저 인간이 또!
Now get the f out.
We're back again.
우리 international하게 한번 공조 한번 하자. 우리가 어벤져스야. 지금 타노스가 딱 손가락 튕기려고 하는 판국에 아이언맨하고 캡틴 아메리카하고 지 잘났다고 이렇게 싸우면 되겠어?
International.
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
ผมชอบเลือกวัตถุดิบเองเพื่อทำเมนูใหม่ๆ
Happy Steak สเต็กปลากระพงเคียงผักย่าง เสิร์ฟพร้อมข้าวควีนัว และซอสซีฟู้ดมาโย อร่อย happy 169 บาทซานตาเฟ่ Chef Recommend เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
มาอยู่กับรายการ Movie Guru กันต่อนะครับในช่วง Movie Guru Focus ของเรานั่นเองครับ Focus ของเราในวันนี้เนี่ยนะครับจะมาโฟกัสกันที่ภาพยนตร์เรื่อง The Woman King นั่นเองนะครับภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์นะครับที่สร้างอิงมาจากเหตุการณ์จริงนะครับที่เกิดขึ้นในอาณาจักรดาโฮเมของแอฟริกาในช่วงศตวรรษที่ 18 ครับ
หนังเรื่องนี้ต้องยอมรับนะครับชายเป็นการปลุกพลังหญิงให้โดดเด่นมากทีเดียวนะครับ เอาคนแรกก่อน เธอเป็นดาราที่โด่งดังมากในอดีต คือมาเรียเบลโล แล้วมือเขียนบทหญิงดาน่าสตีเฟนส์รวมไปถึงไวโอลาเดวิสนั้น เธอถูกชักชวนให้มารับบทเป็นผู้นำของเผ่านี้นะครับ และเธอยังมาอำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ นอกเหนือจากนี้นะครับผู้กำกับก็เป็นผู้หญิงอีกนะครับ เธอมีชื่อว่าจีน่าพรินซ์ไบรท์วูดนั่นเอง มารับหน้าที่กำกับการแสดงภาพยนตร์เรื่อง The Woman King ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการเล่าย้อนกลับไปนะครับในช่วงที่มีการล่าอาณานิคมของชาวยุโรปนะครับที่เป็นชาวผิวขาวนั่นเองนะครับเมื่อมีข่าวนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะเข้ามารุกรานอาณาจักรดาโฮเมนะครับผู้ปกครองอาณาจักรนี้ก็เลยมอบหมายให้นานิสกานะครับผู้นำนักรบหญิงที่เก่งกาจเนี่ยนะครับมานำกองทัพหญิงต่อสู้เพื่อปกป้องการรุกรานในครั้งนี้นั่นเองนะครับไปชมตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้กันดีกว่านะครับกับ The Woman King นะครับในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ ช่วง Movie Guru Focus
My king, the Europeans wish to conquer us. They will not stop until the whole of Africa is theirs. We must fight back for our people.
Nanisca, you are asking me to take them to war.
Some things are worth fighting for.
Don't ever take my power, my power, my power. Don't ever take my power.
You are called to join the King's Guard. No kingdom in all of Africa shares this privilege. Train hard, fight harder. We fear no one. And we fear no pain. I offer you a choice. Fight or we die.
This that kinfolk, this that skinfolk, this that war, this that bloodline. On the front line, ready for war. Where you gonna run?
To be a warrior, you must kill your tears.
We are the spear of victory! We are the blade of freedom! We are the Dahomey!
Don't ever take my power, my power, my power.
และใน Movie Guru Focus เรื่องต่อไปนะครับชาย ใครที่เป็นสาวกโลกแห่งเวทมนต์เตรียมพร้อมครับ เตรียมกลับสู่โลกแห่งเวทมนต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Harry Potter and the Prisoner of Azkaban หรือว่า Harry Potter กับนักโทษแห่ง Azkaban เอง ซึ่งเป็นภาคที่ 3 แล้วนะครับ ถ้าเราจำได้มีการนำภาค 1 ภาค 2 กลับมาฉายนะครับ และปีนี้ทาง Warner Brothers มีนโยบายในการนำ 3 ภาคกลับมาฉาย ไม่ว่าจะเป็น Harry Potter and the Prisoner of Azkaban ในเดือนกันยา ในเดือนตุลาจะเป็น Harry Potter and the Goblet of Fire และอีกครั้งหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนนั้น ก็จะเป็น Harry Potter and the Order of the Phoenix ครับชาย
ใช่แล้วครับ และภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter and the Prisoner of Azkaban เนี่ยนะครับเคยฉายทั่วโลกมาแล้วนะครับ เมื่อปี 2004 ครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในด้านรายได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ากวาดรายได้ไปมากกว่า 797 ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองนะครับรั้งตำแหน่งนะครับเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดอันดับที่ 2 ของปี 2004 ครับ
หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter and the Prisoner of Azkaban หรือ Harry Potter กับนักโทษแห่ง Azkaban นั้น มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านในช่วง Movie Guru Focus ครับ
You are in danger. Grave danger.
Take it away!
Isn't this a bit dangerous? No, we haven't had an accident in about a week.
This year, Sirius Black has escaped from Azkaban prison. Sorcery is unleashed. Swear to me you won't go looking for Black.
Why would I go looking for someone who wants to kill me?
A dark power draws near.
There's something moving out there.
It was a Dementor, one of the guards of Azkaban, searching for Sirius Black. Dementors force us to relive our very worst memories. Our pain becomes their power.
You foul, loath evil little cockroach! Oh, that felt good.
From Warner Brothers Pictures.
You betrayed my parents. You're the reason they're dead.
Everything you expected.
He was their friend. He was their friend!
Will be transformed.
If you want to kill Harry, you'll have to kill us too.
Only one will die tonight. Harry Potter and the Prisoner of Azkaban.
สำหรับช่วง Movie Guru Focus ของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังมีตัวอย่างของภาพยนตร์ที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้มาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วครับ
หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกันในการนำเสนอตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ ไปติดตามภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
ณโอกาสต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับขวัญใจคนเดิมของท่าน สายันสัญญา
สวยจริงนงครานยะงานยะการโอเก่ง
แนมหน้าเฮ็ดหยังบ่เคยเห็นนางเอกบ่
เคย แต่บ่เคยเห็นนางเอกเรื่องใดงามส่ำเรื่องนี้
ใจเอ๋ยใจเป็นเช่นไร ถึงห้ามไม่ฟัง
Have a long life, happy, healthy.
See you again.
เอาวะเพื่อนตับหมากับตับหมา
หากคนแก่ดีกว่าเดินน้อง เนื้อทองน้องบ่ต้องห่วง แก่เกิดก่อนเจ้าหลาย มันหมายบ่มีหลอกลวง
มึงเป็นบ้าบ่ยิ้มอยู่ผู้เดียว
อันว่าเดียวกันเนี่ยพ่อไม่ได้ว่าเลยนี่เท่าก็พ่ออีกไม่ต้องให้คอยสวัสดีเจ้าซะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไว้นั่นแหละ
เศร้าเขาซะเซียวพ่อเขาบ่ค่อยมักมึง
แพทน่ะมันยังเป็นเด็กน้อย มันสิฮู้อีหยังนอกจากมันฮักมึง
เรื่องเกิบเนี่ย เป็นหน้าที่ของแพท อย่าให้ไผมาใส่แทนแพท
ลืมดาบแดงซะ เมียเก่าดาบแดงเขามาขอคืนดี
คิดถึงทุกครา
ไปเถอะแม่เขาหูแล้ว ยิ้มหา
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่ สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru นะครับกับช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานั่นเองนะครับ Spotlight ของเราสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะส่อง Spotlight ไปให้ที่ภาพยนตร์เรื่อง DC League of Super Pets กันอีกครั้งนั่นเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าดูได้ทั้งครอบครัวนะครับเพราะว่ามีทั้งภาพที่สวยงามรวมไปถึงความสนุกสนานและก็แง่คิดดีๆมากมายเลยทีเดียวครับ
สิ่งที่ชายพูดนั้น ถูกต้องจริง ๆ นะครับ นอกเหนือจากนั้นทางทีมงานสร้างก็พยายามเสริมการใช้เสียงในการพากย์ตัวละครแอนิเมชันเหล่านี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Krypto เรารู้ว่าเป็น Krypto the Super Dog เอกลักษณ์ของเขาก็ต้องมีความกล้าหาญต้องมีความเก่งกาจจะต้องเป็นสุนัขที่ทรงพลัง นักแสดงที่เหมาะที่สุดก็คงหนีไม่พ้นกับ Dwayne The Rock Johnson นั่นเองนะครับ ส่วน Ace Ace นั้นก็เป็นเจ้าหมาที่มีความกวนยียวนให้เสียงพากย์โดยเควินฮาร์ตนะครับ แต่จริง ๆ แล้วชายอย่างที่เราสองคนรู้เควินฮาร์ตกับ The Rock นั้นเป็นเพื่อนซี้กันมาเกือบ 10 ปีแล้วครับ พวกเขาจึงสามารถถ่ายทอดมิตรภาพนี้ออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติมากเลยครับผม
ใช่แล้วครับ และนอกจากภาพยนตร์เรื่อง DC League of Super Pets เนี่ยนะครับจะเล่าเรื่องราวความพิเศษของสัตว์ที่มีพลังพิเศษแล้วนะครับ แต่ว่าการที่พวกเขาเนี่ยมีพลังเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นฮีโร่ได้นะครับ เพราะว่าบางตัวก็เลือกที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะครับ แต่ว่าบางตัวครับเลือกที่จะเป็นวายร้ายซะด้วยนะครับ อย่างลูลูหนูตะเภาเนี่ยนะครับที่ให้เสียงพากย์โดยเคทมิคเคนเนนเนี่ยนะครับซึ่งลูลูเนี่ยในวัยเด็กนะครับเธอเคยเป็นหนูตะเภาที่อ่อนต่อโลกนะครับแต่พอหลังจากที่เธอเนี่ยค้นพบพลังพิเศษ กลับอยากจะมาควบคุมโลกซะแทนครับ เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเราจะมีความน่าสนใจอะไรจากภาพยนตร์เรื่อง DC League of Super Pets มาฝากกันนะครับ ไปติดตามชมกันได้ในช่วงนี้เลยครับ กับช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
ช่วง Movie Guru Spotlight
What kind of pets will your favorite superheroes have? Wake up, buddy. It is walk o'clock. This idea has never been done, which is pretty remarkable considering the genre of superheroes.
And I'm up.
One of the facets that I do love about this story is the relationship between Krypto and Ace, played by Kevin Hart.
Oh, man, that hurt.
Yes, and that hurt me as well, due to the fact that I feel pain as any ordinary canine would.
You ain't normal, man.
It's honestly not too dissimilar to the relationship that I actually have with Kevin. <laughs> So you can feel that authenticity in our relationship off screen, but then also on screen. Ace, deploy canine shield.
What is a canine?
Evade! Excellent shielding. That seemed incredibly painful.
Why couldn't I have gotten a magic hammer or something? I'm Kevin Hart and I play Ace. Smelling stuff is one of the greatest joys of being a dog, next to licking any part of your body. I mean, I lick myself all the time.
Well, that explains the breath.
Ace is more of a rebel. Oh, you think you better than me with your superpower. That's cold, man. What you find out about Ace is he's a loving dog. You know what they say about dogs. We love unconditionally. Sometimes it's not just about a voice, it's about the attitude. You want to throw paws? Then fine. I should warn you, I'm 1/8 boxer. And with Ace, there was just an attitude.
How much did you have to drink?
I had 2 toilet bowls and a bidet. But it's like a dog water fountain.
I'm Kate McKinnon. My character is Lulu the guinea pig.
Not so fast, hamster.
Hamster? A hamster is a hacky sack. We are guinea pigs.
She is the villain of the movie, but I love her and I think she's really funny.
What? What is it? Do I have something on my face? Do I have a pimple? Is it wet? Is it ready? Should I pop it?
She is a little creature who wishes to be a lot more powerful than she is, and I relate to that.
Superman. I am Lulu, and you will kneel before me, you piece of...
Aw, aren't you a little ray of sunshine?
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing
น่าเสียดายมากครับชายหมดเวลาแล้วครับ กับรายการ Movie Guru ประจำสุดสัปดาห์นี้นะครับ ท่านใดที่อยากจะเข้ามาทักทายกับเราสองคนนั้น สามารถเข้าไปทักทายกันได้อย่างแน่นอนครับ โดยผ่าน Facebook อย่างเป็นทางการของเรา นั่นคือ Movie Guru TV Show ครับ
ใช่ครับ และคุณผู้ชมนะครับยังสามารถที่จะชมรายการของเราได้ผ่านทาง YouTube เช่นกันนะครับ ทาง Movie Guru TV Show นั่นเองนะครับ และคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมรายการของเราย้อนหลังนั่นเองครับ วันนี้เนี่ยนะครับรายการของเรานะครับ Movie Guru และชายและพี่เฮนรี่นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาเจอกับเราได้ใหม่นะครับ ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 ครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ